คุณรู้ไหมคะ การตอบแชทที่เร็วเกินไป อาจทำให้เราดูน่าสนใจน้อยลงกว่าเดิม นี่เรียกว่า scarcity principle หรือทฤษฎีความขาดแคลนค่ะ ของโรเบิร์ตเบโนเขากล่าวไว้ว่าสิ่งที่หายากมักจะถูกมองว่ามีค่ามากกว่า ฉะนั้นถ้าเราเว้นจังหวะเวลาในการตอบแชทสัก 2-3 วินาทีนะคะ หรือแม้แต่เว้นช่วงแค่เล็กน้อย มันจะทำให้เราไม่ดูเร่งรีบจนเกินไป และทำให้คู่สนทนาของเราค่ะ รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า มีชีวิตที่น่าสนใจ ไม่ได้ว่างรอเขาตลอดเวลานะคะ เวลาที่เราตอบเร็วเกินไปค่ะ อาจทำให้ดูกระตือรือร้นจนเกินเหตุนะคะ ขาดเสน่ห์และความน่าค้นหา ฉะนั้นวันนี้เรามี how to ใช้กฎ 3 วินาทีอย่างมีชั้นเชิงมาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ หยุด 3 วินาทีก่อนตอบค่ะ ไม่ว่าจะอ่านแล้วเข้าใจทันที ก็ให้เว้นช่วงสั้นๆ นับในใจ 1 2 และ 3 นะคะ เพื่อที่จะฝึกควบคุมตัวเองไม่ให้เผลอตอบแบบรีบๆค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ คิดสั้นๆ ก่อนส่งค่ะ ระหว่าง 3 วินาทีนั้นนะคะ ลองถามตัวเองค่ะว่า ข้อความนี้สะท้อนตัวตนของฉันไหม หรือว่าข้อความนี้ค่ะ มันชวนให้อีกฝ่ายอยากคุยต่อหรือเปล่า ข้อที่ 3 ค่ะ balance ความเร็วค่ะ ถ้าคุณตอบช้าตลอดนะคะ อีกฝ่ายอาจจะคิดว่าคุณไม่แคร์ ฉะนั้นการใช้กฎ 3 วินาที เป็นการเว้นจังหวะ แต่ยังคงสม่ำเสมอ และสุดท้ายค่ะ ฝึกสร้างบทสนทนาที่มีค่า การตอบช้าเล็กน้อย และใส่ข้อความที่น่าสนใจ เช่นคำถามปลายเปิดจะทำให้การคุยลึกซึ้งขึ้น ไม่ใช่แค่แชทที่จบแบบเร็วๆ แค่หยุด 3 วินาทีก่อนตอบ ก็อาจจะทำให้แชทของคุณดูน่าสนใจมากกว่าที่เคยนะคะ ลองดูกันค่ะ